สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองจัดอันดับกันนะครับ พอดีไปเห็นอันที่น่าสนใจมาเนาะก็คือของมหาเวทย์ผนึกมารเนาะ jujutsu kaisen เป็นจัดอันดับกางอาณาเขตครับ ผมว่ามันน่าสนใจดี เดี๋ยวลองมาจัดกันเลย มี S A B C D ใช่ไหม D เนี่ยผมขอเป็น Don't Know เนาะเพราะว่าตัวผมแอบไปเห็นเนี่ยของพวกริว อุโระเนี่ย แล้วก็ของฮานามิเนี่ยมันไม่มีกางอาณาเขตใช่ไหมคือมันยังไม่เห็นเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ เราจะจัดเป็นอะไรดี นะ ส่วนของฮานามิเนี่ยมันไม่ใช่กางอาณาเขตนะมันคืออะไรอาคมเสกทุ่งดอกไม้อะไรทุกอย่างเป็นภาพลวงตาใช่ไหมเสียดายเหมือนกันเนาะที่ไม่ได้เห็นของฮานามิ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมว่ามีในใจแล้วแหละว่าอันไหนนะคือมันอันดับหนึ่งของผมนะ คิดมาตลอด เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันแรกเป็นอาคมของ โจโกะนะครับ ก็คือไอ้วิญญาณคำสาปภูเขาไฟอ่ะ
領域展開。外観鉄地戦。
อันเนี้ยเป็นอาคมแบบปิดนะ พุ่งเป้า 100% ผมให้ S ก่อนเลย ไอ้พุ่งเป้า 100% แบบปิด ไอ้แบบพุ่งเป้า 100% เนี่ย แล้วทำ damage เนี่ยผมว่า ดีดีทุกอันนะ เอาไปก่อนเลยระดับ tier S นะ ถามว่าโหดไหมผมว่าโหดนะ อย่างแบบไอ้ตัวที่มันแบบเหมือนกางอาณาเขตแล้วเป็นภูเขาไฟใช่ไหม แค่แบบเราไปอยู่ตรงภูเขาไฟอ่ะ มันก็ร้อนนะละลายแล้ว มันทำ damage ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วถ้าไอ้โจโกะมันไล่อาคมเนี่ย ไล่อาคมมาที่เป็นพวกหินอุกกาบาตภูเขาไฟอ่ะมาใช่ไหมมันก็จะแรงขึ้นใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็โกงอยู่นะ ดีอยู่อ่ะ ก็เลยคิดว่าอยู่ tier S ไปเลย อันเนี้ย นะ รู้สึกอาคมมันจะชื่อกางอาณาเขตจะชื่ออะไรนะ Coffin of the Iron Mountain โลงฝาโลงเทือกเขาเหล็กนะฝาโลงเทือกเขาเหล็ก ต่อไปเลยครับChimera Shadow Garden เนาะ
領域展開。観光安永て。
สวนเงามืดประสานใช่ไหมอันนี้ สวนเงามืดประสานของเมงูมิครับ ก็ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ เอาไปแถวแถว C ก่อนแล้วกัน คือที่ผมบอกว่าไม่ดีอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่อาคมแบบโจมตีใช่ไหม มันไม่ได้เป็นอาคมพุ่งเป้าอ่ะ มันเป็นอาคมที่เอามา buff พลังของผู้ใช้ก็คือเมงูมิอ่ะ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็เหมือนแบบเราจะใช้อาคมเงาให้ดีขึ้นมา คิชิกามิเนี่ยก็คือแบบไอ้แบบอัญเชิญออกมาเรียกออกมาจากเงาได้ ที่อยู่ในสวนเงาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไอ้กบกระต่ายอะไรอ่ะ แล้วก็เหมือนขยายแบบพลังเงาอ่ะ ที่แบบ ตัวเงาเนี่ยเราสามารถเข้าๆออกๆได้นะ เป็นประตูมิติเก็บของได้ ดึงของมาใช้ได้อย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ประมาณนั้นอ่ะ ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น อันต่อมาก็คือไออาคมอันเนี้ยมันไม่ใช่ทั้งแบบเปิดและแบบปิดอ่ะ มันเป็นแบบปิดไม่สมบูรณ์อ่ะ ก็คือ ถ้าเกิดใช้พื้นที่โล่งเนี่ยใช้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะไม่ใช่อาคมแบบเปิด แต่ว่าก็ไม่เราก็ไม่สร้างแบบอาคมแบบปิดด้วย ไม่ได้เป็นขังผู้ต่อสู้ไว้ในอาคมใช่ไหมครับ แต่ว่าต้องอาศัยแบบพื้นที่ปิดอ่ะ เช่นอยู่ในห้องอยู่ในถ้ำอะไรเงี้ยถึงจะกางอาณาเขตได้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้โหด อันต่อมาครับกางอาณาเขตของพี่ทนายเรานะ ตัวนี้ชื่อภาษาไทยรู้สึกจะชื่อทันพิฆาตปะใช่ไหมครับ ก็คือกางอาณาเขตมาเนี่ยตัวคุณทนายเนี่ยจะเอาคู่ต่อสู้เนี่ย มาพิจารณาคดีเนาะซึ่งถ้าต้องโทษเนี่ยก็จะมีอะไร มี3โทษปะยึดทรัพย์ก็คือขโมยพลังเวท แล้วก็ยึดพวกอาคม ก็คือเหมือนแบบเราขโมยมานาต่อมาเราขโมย skill ใช่ไหมไม่ใช่ขโมยหรอกยึดมานามาแล้วก็ยึด skill มาอันสุดท้ายคือประหาร ไอ้ตัวนี้ผมว่าดีนะ แต่ประเด็นคือมันแบบมันเสียเวลาเหมือนแบบอ่ะ กางอาณาเขตปุ๊บต้องมาว่าความกันอีกอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติอ่ะตอนกลางๆอยู่เนี่ยเราไปเจอคนที่มันใช้อาณาเขตเป็นเนี่ยเขากางสวนขึ้นมาเนี่ยจบเลยนะ ใช่ไหมมันโดนสวนไปเลยแล้วก็แบบไออาณาเขตที่เราอุตส่าห์กางได้ก่อนเนี่ยมันจากตอนแรกมันเป็นต่ออะตอนหลังก็คือไม่ได้เป็นต่อขนาดนั้นละ มาเท่ากันใหม่แล้วก็ไอตัว ยึดทรัพย์เนี่ยผมว่าดีนะยึดทรัพย์ยึดอาคมเนี่ยดีหมดเลยเพราะว่า พอพิจารณาคดีปุ๊บผลมาแล้วยึดทรัพย์ยึดคดียึดทรัพย์ยึดอาคมไปแล้ว ไอตัวนั้นก็ตัวเปล่าๆเลยใช่ไหมก็คือเหลือแค่ combat skill อะกายเนื้อเปล่าๆมาสู้กับพี่ทนายที่แบบใช้อาคมได้เต็มที่ ประเด็นคือไอประหารชีวิตเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยอ่ะมันแบบไออันสุดท้ายประหารชีวิตอะคือถ้าแบบตัดสินประหารชีวิตปุ๊บ ตายเลยอะไรเงี้ยโหผมให้ A ให้ B แถวๆนี้เลย นะแต่ทีเนี้ยไอประหารชีวิตเนี่ย มันให้ดาบมาแล้วแบบเราต้องไปไล่ฟันอะถ้า combat skill เราต่ำกว่าเป้าหมายเนี่ยก็คือแบบโอ้โหเราแพ้เลยนะใช่ไหม แทงไม่โดนเลยเงี้ยอย่างในการ์ตูนนี่คือแบบโอ้โหเอาซูคุนะไม่ลง เนาะ ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นผมยังให้แค่ B อยู่ อันต่อมาของ ฮาคาริใช่ไหม ฮาคาริเนี่ยเป็น อาคม Idle Death Gamble เนาะ พนันลั่นลาง ก็คือจะให้พนันอ่ะไปไอฮาคาริต้องไปกดตู้ปาจิโกะใช่ไหม หรือว่าแบบเป็นสล็อตใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันได้แจ็คพอตเนี่ย ซึ่งมันได้ตลอดแหละในเรื่องอ่ะ มันยังไม่มีอันที่มันไม่ได้แจ็คพอตเลย ก็คือจะ buff ใช่ไหมได้พลังเวทและขีดจำกัดใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้อาคมย้อนกลับก็คือเป็นอมตะ คือดีนะ เป็น buff เหมือนกับของไอตัวเมงูมิเนี่ยแหละ แต่ว่า ผมว่า buff อันนี้ดีกว่าเยอะเลย ประเด็นคือที่มันแบบยังอยู่แถว B แถว A เนี่ย เพราะผมรู้สึกว่า ข้อเสียเลยคือมันจำกัดเวลา เหมือนมันจะใช้ได้แค่ประมาณ 4 นาที 11 วิใช่ไหม แต่ว่ามันก็โกงนะ เพราะว่าแบบพลังเวทและขีดจำกัด แล้วก็ไอตัวอาคมย้อนกลับเนี่ยมันใช้ได้เรื่อยๆ อุราอุเมะเนี่ยมันบอกว่าไออาคมย้อนกลับเนี่ยมันระดับแบบฟื้นฟูเนี่ยเร็วเท่าแบบโกโจกับสุคุนะเลยปะ ใช่ไหมแสดงว่าแบบมันดีมาก มันเก่งมากเลยไออาคมเนี่ย แต่ที่ผมยังแบบรู้สึกว่ามันติดอย่างเดียวมันไม่ดีก็คือแบบมันไม่ได้แบบสะดวกสบายขนาดนั้นปะถึงมันจะกางอาณาเขตได้เรื่อยๆ แต่ว่า มันก็ยังมีช่องโหว่อะผมจำไม่ได้ละตอนที่มันสู้กับตัว มันชื่ออะไรนะที่มันใช้สายฟ้าไอปิกาจูอ่ะเออไอ้นั่นอ่ะมันก็ ไม่ได้กางอาณาเขตสู้กันใช่ไหมมันก็ใช้แบบอาคม ไม่ใช่ใช้อาคมด้วยใช้แบบแค่ พลังเวทธรรมดาที่มีคุณสมบัติเป็นสายฟ้าของมันอ่ะก็สู้แบบเสมอกับฮาคารินะแล้วก็ฮาคาริก็เสียแขนไปด้วยตอนนั้น ก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันโหดมันดีเลยขนาดนั้นอะแบบว่า หนึ่งเลยไม่ใช่เป็นอาคมโจมตีพุ่งเป้าเนาะก็คือถ้ากางสวนกันมาเนี่ยไอฮาคาริโดนไอ้พวกนี้น่าจะโดนเต็มๆนะโดนไอ้พวกอาคมพุ่งเป้าเนี่ยเต็มๆนะถึงจะแบบเป็นอมตะแต่แบบมันไม่ได้กัน damage ใช่ไหมล่ะผมก็เลยให้แค่นี้ ทีนี้ถามว่ามันดีกว่าไอ้ของทนายไหมผมว่ามันกางปุ๊บแล้วมันหมุนปุ๊บมันใช้ได้เลยไงมันน่าจะดีของทนายทนายต้องมีว่าความนู่นนี่อีก อันต่อมา Infinite Void นะครับ หรือพื้นที่ไร้มาตรใช่ไหมครับ ของโกโจ ซาโตรุเนี่ย
領域展開。無量空処。
อันนี้ผมว่าโกงนะ ก็คือความสามารถของ Infinite Void เนี่ยก็คือทำให้คนที่โดนเนี่ยรับ ข้อมูลจำนวนมหาศาลเลยแบบมองเห็นสัมผัสอะไรแล้วประมวลผลเยอะจนสมองไหม้ ก็คืออาจจะตายได้เนาะหรือว่าแบบโดนสตันเป็นระยะเวลานาน ซึ่ง ข้อดีที่ผมมองคือแบบพอมันกางปุ๊บอะมันใช้เลยเว้ยเหมือนแบบ กางปุ๊บไม่ต้องไล่อาคมซ้ำมันแบบอาคมพุ่งเป้าพร้อมไอเนี่ยไปเลยปึ้ง มันไม่เหมือนไอตัวเนี่ยไอตัว ฝาโลงเหล็กอะ ไอฝาโลงเหล็กเนี่ยไอตัวของโจโกะเนี่ย ถ้าจำได้ตอนแรกอะเหมือน เหมือนพอมันกางใช่ไหมครับ แล้วมันจะยังไม่ได้แบบมี damage หรือมีหินอุกกาบาตมาพุ่งชนอะไรอะโจโกะมันต้องไล่อาคมอีกทีป่ะ มันถึงจะมี เหมือนแบบมันยังมีอีก step นึงอะมันเลยสู้ Infinite Void ไม่ได้นะในความรู้สึกผม อันต่อมาครับ อารามส่งซ่อนมานะ
領域展開。福間水。
อันเนี้ยผมว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เอาจริงๆ มันดีเพราะว่ามันเป็นของสุก เพราะว่าคนใช้มันเก่งเว้ยแต่แน่นอนมันดีกว่า ผมว่ามันดีกว่าตัวนี้ไหม เดี๋ยวขอคิดก่อน <laughs> อันนี้เป็นอาคมแบบเปิดใช่ไหมครับ มอบโอกาสให้คนหนีได้ แล้วก็ damage การฟันใช่ไหมครับ ผมยังรู้สึกว่ามันดูไม่ได้โกงเท่าอาคมของโจโกะที่เป็นภูเขาไฟใช่ไหม ไอตัวเนี้ยมันยังได้แบบพื้นที่ที่เป็นความร้อนอ่ะ มันเป็นความร้อนอ่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไร มัน พอกลางปุ๊บเหมือนเราไปอยู่ในภูเขาไฟอ่ะ คือแบบแค่เนี้ยก็เหมือนเราก็แบบโดน damage เรื่องความร้อนไปแล้ว แล้วประกอบกับถ้ามันไล่อาคมที่แบบเป็นพวกหินอุกกาบาต หินภูเขาไฟอะพุ่งชนเราเนี่ย โดน 100% แน่นอน แต่ว่าไออารามส่งซ่อนมาเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดพอมันกลางปุ๊บใช่ไหม มันจะมีอีก step หนึ่งเหมือนของไอตัว โจโกะเนี่ยที่มันต้องไล่ปะ ไล่แบบทำประสานอินอะประสานมืออะให้แบบอาคมมันออกมาเป็นอาคมฟัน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  ข้อดีของอันเนี้ยคือมันเป็นอาคมแบบเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็โดน 100% เนาะ มอบโอกาสให้คนหนีแต่ระยะอาคมกว้างมาก จริงๆอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะอุ้ยอันนี้ลังเลอะแต่ผมรู้สึกว่าผมยังให้ Infinite Void มากกว่านะ เพราะ Infinite Void กลางปุ๊บโดนปั๊บ ไอเนี่ยเหมือนมันแบบมันกลางปุ๊บแล้วมันโดนปั๊บหรือเปล่า เหมือนกันไหม จำไม่ได้แฮะ แต่เหมือนมันต้องแบบมีไล่อีก step หนึ่งวะประสานอินก่อน ผมให้น้อยกว่าแล้วกัน คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีเท่าอะครับ แต่ว่าคนใช้อะมันเก่งเฉยๆ มันอาคมมันก็เลยดูดีนะ แต่ถ้าเกิดใครเห็นต่างเนี่ยบอกได้นะ พิมพ์บอกได้ข้างล่างเลย อันต่อมาครับ เบื้องหลังนิพพานปิดตนของมาฮิโตะใช่ไหมครับ
領域展開。自閉円丼か。
อันเนี้ยผมว่าโกงมาก ผมให้นี่ไปก่อนเลย ผมให้มากกว่า Infinite Void อีกนะ คือ Infinite Void เนี่ยมันไอตัวพื้นที่ไร้มาตรเนี่ย มันโดนไปใช่ไหมแล้วมันติด stun สมองไหม้อะไรก็ว่าไป แต่ว่า ไอตัวเนี้ย ไอ อาคมของมาฮิโตะเนี่ย เดิมทีมันคือการเปลี่ยนรูปลักษณ์วิญญาณใช่ไหมคือถ้าเกิดคุณโดนแตะคุณกลายเป็นโปเกมอนเลยนะ คุณแปลงร่างเลย แล้วไออาคมเนี่ยมันแบบมันไม่สามารถใช้อาคมย้อนกลับ ช่วยได้ป่ะถ้ามันโดนแปลงวิญญาณไปอะเพราะว่า ไอตอนที่นานามิกับ ยูจิไปทำภารกิจอะแล้วมันโดน มันไม่ได้โดนเนี่ยมันเจอคนที่มันโดนแปลงร่างอะแล้วมันเอาไปส่งไปรักษา มันบอกว่าเออมันคืนสภาพเดิมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแสดงว่าอาคมย้อนกลับเนี่ยไม่น่าจะช่วยได้ ผมว่ามันโหดกว่าไอตัวไออันนี้อีกนะ เพราะว่าไอสองอันเนี้ยมันเป็น damage ใช่ไหมเออ damage ไอเนี้ยโดนฟันอย่างเงี้ยอย่างโกโจโดนฟันอ่ะไอเนี้ยมันยังสามารถแบบใช้โกโจมันใช้อาคมย้อนกลับอ่ะ รักษาได้ใช่ไหมไอนี้ก็น่าจะเหมือนกันเป็น damage แบบกายภาพ แต่เนี้ยโดนวิญญาณเว้ย ก็คือถ้าคุณแปลงร่างเป็นโปเกมอนแล้วคุณแพ้เลย แล้วอย่างที่มันโชว์ให้ดูตอนที่มันกางอาณาเขตที่มันของโดนของโทโดโดนอ่ะ 0.2 วิอะไรของมันอ่ะที่มันเลยบอกมันเลียนแบบโกโจอ่ะ แล้วโทโดมันแบบกางไอ้ขยายอาณาเขตอ่ะช้าไปแป๊บเดียวมือโทโดแม่งแปลงร่างเลยแล้วโทโดต้องตัดมือทิ้งอ่ะ ใช่ไหม ผมว่ามันโกงนะไอ้เนี่ยมันโกงมากเลยอ่ะ ผมเลยให้แบบไอ้เนี่ยที่หนึ่งเลย ให้มากกว่า Infinite Void อีก อันต่อมา อาคมของนางโอยะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะชื่อ วิหารห้วงศาสิการใช่ไหม เหมือนอาคมปกติของนางโอยะเลย แต่ว่าไอ้ที่แบบเป็น อาคมถ่ายภาพ 24 เฟรมใช่ไหม ก็คือภายใน 24 เฟรมเนี่ยมันจะขยับ 24 ท่าเนาะ ถ้าเราไปโดนแตะเงี้ย ระหว่างนั้นน่ะ เราจะโดนแบบ freeze stun แล้วก็โดนแบบต่อยต่อยต่อยได้ใช่ไหมครับ ไอเนี้ยก็คือจะตีความไออาคมนั้นใหม่ก็คือ ถ้าเราไปอยู่ในกลางอาณาเขตเนี่ย เหมือนมันจะตรวจจับพลังเวทใช่ไหมครับ พอมันโดนตรวจจับพลังเวทได้เนี่ย มันจะ อารมณ์ประมาณว่าไอ้ลูกตาเนี่ยมันจ้องมองอยู่ จ้องมองเราเซลล์อยู่ แล้วก็แบบเราจะถูก freeze ไว้ คือเซลล์เนี่ยมันจะถูก freeze ไว้ติดต่างว่าแบบวิดีโอที่ถูกกดหยุดไว้อะ ซึ่งมันบอกว่าจริงๆอ่ะเราถูกหยุดไว้แล้วนะ ถ้าเราขยับเนี่ยแสดงว่าเราไปฝืนเว้ย มันจะเกิดแรงเฉือนระหว่างเซลล์ มันก็จะแบบโดน damage ตุ้มตาม ไอเนี้ยถามว่ามันดีไหมผมว่าดีนะหนึ่งเลยมันเป็นอาคม 100% ทุกคน แล้วก็กางปุ๊บโดนปั๊บเนาะไม่ได้แบบต้องมาแบบมีร่ายอาคม ผมว่า อันนี้ผมให้มากกว่านี้อีก ไม่ละเปลี่ยนใจ <laughs> มันโดนปั๊บก็จริงแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันยังไม่ได้ทำ damage ใช่ไหมครับ มันยังไม่ได้ทำ damage ว่าแบบมันต้องขยับก่อนใช่ไหมผมเลยรู้สึกว่า มันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นเลย ยังรู้สึกว่าให้น้อยกว่าพวก อาคมที่มันสร้าง damage ตรงอย่างพวกนี้อีกนะครับ อันต่อมา True Mutual Love เหรอ ปฏิพัทธ์แท้เที่ยง เป็นอาคมโดนเป้า 100% นะ เป็นกางอาณาเขตแบบปิดด้วย แต่ผมว่ามันเป็นอาคมที่กระจอกมากเลย เป็นกางอาณาเขตที่กากมากเลย คืออาณาเขตของยูตะเหมือน มันจะมีดาบมาใช่ไหมครับ แล้วดาบเนี่ย ก็คือในดาบเนี่ย ตอนแรกอะนึกว่าแบบมันจะแบบเป็นดาบแล้วมาช่วยฟันอะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้ไอ้ดาบเนี่ยมันเป็นดาบที่บรรจุอาคมของแต่ละอันที่ยูตะไปก๊อปมาใช่ไหม นั่นก็คือพอไปไอ้บรรจุอาคมเนี่ย ยูตะมันต้องแบบไปยิงดาบมา แล้วก็ถึงจะใช้อาคมนั้นได้ ซึ่ง แล้วดาบอะยูตะก็ไม่รู้เว้ยว่ามันคืออาคมอะไร จนกว่าจะไปดึงออกมา ซึ่งแบบกาชาโคตรๆอะ กาชามากๆ คือต้องแบบหยิบดาบแล้วก็แบบเฮ้ยต้องมาลุ้นอีกว่าอาคม อะไรวะที่เราจะได้อะ มันไม่ได้แบบ สะดวกสบายขนาดนั้นอะ คือตอนอาคมยูตะยังไม่มา ยูตะมันใช้อาคมก๊อปปี้ใช่ไหม ผมยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ ทำไมมันแบบ ถ้ากางอาณาเขตเนี่ย มันควรจะกางแล้วแบบเป็นก๊อปปี้อาคมของคู่ต่อสู้มาเว้ย แล้วก็แบบเราแบบมีลิกะด้วย แล้วก็ใช้อาคมอื่นด้วยอะไรเงี้ย ไปก๊อปกางอาณาเขตของคนอื่นมาก็ได้อะไรเงี้ย มันก็คือแบบโอ้โห น่าจะโหดมากเลย แต่พอมันเป็นแบบเป็นกาชาเนี่ย ผมโอ้โห มันกากมากเลย ผมให้มันกากกว่าไอ้ตัวฮาคาริด้วยซ้ำ คุณคิดดูนะ สมมติว่ามันกางอาณาเขตเว้ย แล้วแบบฮาคาริอ่ะใช้อันนี้ใช่ไหม ใช้ตัวไอ้ Idle Death Gamble สู้อ่ะ มันก็คือแบบอาคมย้อนกลับ 100% อ่ะ ไอ้ตัวยูตะมันก็คือแบบต้องมากาชา เฮ้ย ไอ้อันนี้ทำ damage ได้ไหมวะ หรือทำไม่ได้วะ ฮาคาริแม่งซัดตึมตึมตึมตายอะไรเงี้ย แต่ว่าให้ดีกว่าไอ้คิเมล่าชาโดว์การ์เด้นนะ สวนเงา ทศพัฒน์อะไรเนี่ย <laughs> มันชื่ออะไรนะ สวนเงามืดประสานใช่ไหม สวนเงามืดประสานเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นอาคมแบบอาณาเขตไม่สมบูรณ์ ยังให้มากกว่า ทีนี้จะให้มากกว่าของไอ้ทนายไหม ผมให้มากกว่าทนายแล้วกันครับ เพราะอย่างน้อยมันยังอาคมที่มันกาชามาได้เนี่ยมันยังมีผลโดนเป้า 100% นะ มันไม่ต้องมาแบบพิธีรีตองว่าแบบต้องว่าความริบอาคมอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็ ไอ้เนี่ยมันยังสามารถเอาไปสู้กับไอ้พวกนี้ได้ แบบกลางสวนสู้ได้อะไรเงี้ย อันต่อมา Worm Pollution อาคมของเคนจาคุป่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ แดนคันกลั่นเกลื่อนใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันคืออาคมของเคนจาคุหรือเกโทเว้ย เพราะถ้าเป็นอาคมของเกโทแปลว่ามันสามารถดึงอาคมของวิญญาณที่มันแบบจับมาได้อะเอามาใช้ได้ปะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็นอาคมของเคนจาคุอะ ไม่ใช่เคนจาคุด้วย ของแม่ยูจิอะ ที่มันเป็น แรงโน้มถ่วงอะ เพราะว่า ตอนนั้นสู้กับไอเคนจาคุมันสู้กับยูกิใช่ไหมครับพอมันกางปุ๊บเนี่ยมันแรงโน้มถ่วงมันพุ่งลงมาหายูกิเลยยูกิมันต้องใช้ขยายอาณาคมเอ้ยขยายอาณาเขตอะกางอาณาเขตแบบย่ออะต้านไว้ใช่ไหม ตอนนั้นอะ ผมเลยคิดว่าไออันเนี้ยมันน่าจะเป็นของแม่ยูจินะน่าจะไม่ใช่ของทั้งเคนจาคุหรือว่าเกโทนะ อันนี้เป็นอาณาเขตแบบเปิดนะก็คือเหมือนของสุคุนะเลย เป็นอาณาเขตแบบเปิดแล้วก็โดน damage เลยผมมาให้มากกว่าของไอ้นี่แน่นอน ของนาโอยะแน่นอน ถ้าเทียบของกับของสุคุนะเหรออันนี้มันกางมาแล้วมันก็โดนเลยนะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด มันไม่ต้องแบบมีพิธีรีตองว่าต้องไล่ซ้ำอะไรเงี้ยมันแบบโดนแรงกดลงไปเลย ผมน่าจะให้ประมาณเนี้ยให้แบบมากกว่าตัว ไอ้ลงศพเหล็กอีกนะ แต่ถามว่าเท่า Infinite Void ไหมผมว่า ผมว่าจริงๆมันพอๆกันเว้ย เป็นอาณาเขตแบบเปิดใช่ไหมจริงๆอาจจะต้องให้เยอะกว่า Infinite Void ป่ะ เพราะเปิดมากลางปุ๊บโดน damage เลยแล้วก็เป็นอาณาเขตแบบเปิด มอบโอกาสให้หนีแต่ว่ากว้างแล้วก็แรงใช่ไหมครับอาจจะพิเศษกว่า แล้วก็เปิดมาใช้ damage ได้เลยโดนแรงกว่าผมให้มากกว่า Infinite Void แล้วกันนะ อันต่อมาครับของ Dragon นะ
領域展開。タウンヘイセン。
ขอบขัน มหันนบใช่ไหมครับตัวนี้US ไว้ก่อนเลยอาคมโดนเป้า 100% เนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นอาคมที่แบบว่ากางแล้วมันจะไปอยู่ในทะเลอ่ะทุกคน แล้วก็คือพอกางปุ๊บมันก็จะอัญเชิญคิชิกามิอ่ะที่เป็นปลามาโจมตีใช่ไหมพุ่งชน ซึ่งมันไม่ได้กางปุ๊บแล้วปลามันพุ่งมาปั๊บเลยผมจำได้เหมือนไอ้ดราก้อนเนี่ยมันต้องไล่อีกทีนึงเพื่อให้แบบปลามันออกมา เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบกางปุ๊บใช้ปั๊บเหมือนไอ้พวกนี้นะมัน3อันแรก แล้วทีนี้ไอ้ตัวอาคมเนี่ยมันไม่ได้แบบมันโดนเป้า 100% ก็จริงแต่มันมอบโอกาสให้คนที่อยู่ในอาณาเขตต่อสู้ก็ที่ตัวมากิกับนานามิสามารถแบบถ้าเราต่อยปลาได้หมดอ่ะปัดปลาได้หมดอะไรเงี้ยเราก็จะไม่โดนโจมตีใช่ไหมครับเราก็ไม่โดน damage ซึ่งปลามันออกมาเรื่อยๆอ่ะมันไม่น่าจะปัดหมดอยู่แล้วแหละแต่มันเหมือนมอบโอกาสให้เราต่อสู้อ่ะมันไม่ใช่แบบของไออารามส่งซ่อนมาที่แบบ โอ้โหมาปุ๊บกูเป็นใบมีดลงตำๆเลยนะอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น อันต่อมา smallpox ใช่ไหมครับอ๋อกลางอาณาเขตของไอตัวค่ายเทพค่ายทรพิษใช่ไหม
領域展開。これは少々厄介。
อันเนี้ยผมว่ามันก็กากเหมือนกัน กากไว้ กากกว่าของ คือมันเป็นอาคมที่โดนเป้า 100% แหละ แต่มันกระจอกตรงที่ว่า มันโดนได้ทีละเป้าหมายอ่ะ อย่างแบบของดาคอนหรือของไอ้พวกเนี้ยมันแบบ มันโดนได้แบบเป็นแบบ AOE อ่ะ skill มัน AOE อ่ะ มันโดนทุกคนใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันแบบโดนทีละคนอ่ะ แล้วมันก็แบบ เงื่อนไขมันเยอะอะ คือแบบอ่ะ ต้องเป็นโลงศพมาครอบตัวเป้าหมายก่อนนะ หินมาตอกโลงศพให้จมดิน แล้วถ้าเกิดหนีออกมาไม่ทัน 3 วินาทีนะ ถึงจะติดไข้ทรพิษและตายนะ คือแบบมันมอบโอกาสให้แบบตอบโต้เยอะเกินไป ไม่ใช่แบบกลางปุ๊บติดไข้ปั๊บตายปุ๊บอะไรเงี้ย ก็คือเมเม่อะมันไม่มีกางอาณาเขตมันยังสู้ได้เลย มันยังแบบมีแบบโอกาสหนีออกมาจากตัวโลงศพนั้นอะไรเงี้ย มีกลยุทธ์ ไม่ได้รู้สึกมันดีขนาดนั้นฮะ เอาจริงๆนะ รู้สึกว่าประโยชน์ใช้สอยอะมันใช้ได้น้อยกว่าข้างบนเยอะมากอะ อาจจะน้อยกว่าตัวไอ้สวนเงานี่อีกนะ ผมให้อยู่ตรงนี้แล้วกัน ผมไม่ได้ซื้อมาก ต่อมาอาคมของโยโรสุเนาะ อันนี้เป็นโดน 100% เหมือนกัน อาคมของโยโรสุเนี่ยทำอะไรได้ ต้องเกริ่นก่อนว่ามันเป็น อันนี้เป็น2 part เนาะ เหมือนโยโรสุเนี่ย อาคมมันคือการสรรสร้างใช่ไหม สร้างออกมา แล้วตอนที่มันจะใช้กางอาณาเขตเนี่ย มันจะสร้างทรงกลมสมบูรณ์แบบของมันออกมาก่อน ก็คือไอ้ทรงกลมเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่แบบใครโดนแล้วมันโดนแตะแล้วมันจะแบบโดนลบไปเลยอ่ะ โดนลบไปเลย หายไปเลย ทุกอย่างที่มาแตะทรงกลมมันจะลบหายไปเลยนะ มันกางอาณาเขตมาเนี่ยเพื่อเอาความสามารถ 100% ของอาณาเขตอะ ก็คือคนที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยยังไงก็ต้องโดนทรงกลมนี้แน่นอน ใช่ไหม แต่ตอนกลางเนี่ยผมจำได้ว่าไม่ได้กลางปุ๊บแล้วแบบไอ้ทรงกลมวิ่งไปโดนปั๊บอะ เหมือนมันยังปล่อยโอกาสให้ซูคุนะมันเรียกมโหรากะออกมาสู้ก่อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบสะดวกสบายเท่า3อันแรก แล้วก็มันเหมือนอาศัยแค่ผลพุ่งเป้าใช่ไหมครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ไม่ได้แบบดีมาก อาจจะอยู่ตรงนี้ อาจจะให้แถวๆนี้ อาจจะให้แถวๆนี้มากกว่า ก็คือแบบไอ้ทรงกลมเนี่ยมันยังมีประโยชน์อยู่อะ เพราะว่าทรงกลมมันลบได้ทุกอย่างใช่ไหม ถึงมันจะไม่โดน 100% เนี่ย แต่ถ้าไอ้โยโรสุเนี่ยมันควบคุมแล้วมันไปโดนเป้าหมาย เป้าหมายก็หายไปเลยใช่ไหม ตายไปเลย แต่อาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเท่าแบบไอ้พวกนี้นะ ผมยังให้แค่นี้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะจัดอันดับนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะของโกโจเนี่ยที่1เลย หรือว่าแบบอ่ะผมรู้สึกว่าของสุคุนะเนี่ยมันอันดับ1เลยอะไรเงี้ยก็ discuss กันได้นะครับ ข้างล่างเลยผมชวนคุยในคอมเมนต์เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันความเห็นส่วนตัวอยู่แล้ว ถ้าใครคิดว่าอันไหนดีกว่าอันไหนแย่กว่าเนี่ยบอกได้ ไม่ใช่ครับพี่ผมว่าของฮาคาริเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ มันอาจควรอยู่ตรงนี้นะ หรือมันแบบกระจอกสุดเลยอะไรเงี้ยก็บอกได้นะลองคอมเมนต์คุยกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครอยาก discuss อะไรกันหรือว่าเสนออะไรเงี้ยครับ ก็เชิญคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเนาะ ถ้ายังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ